สวัสดีจ้า คลิปอันนี้ก็เป็นคลิปมื้อวันหยุดเด้อ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาก็อยากกินแนวส่วงๆ เนาะ แต่มีหมากม่วง จำได้ว่าขอมาจากแม่ปุ้งอยู่โรงงาน ก็เลยจัดการสับซะนะ สิตำหมากม่วงไง หมากม่วงนี่ก็สิเริ่มเหี่ยวแล้วล่ะ แต่ก็บ่เป็นหยัง แก้ขัดได้อยู่จ้ะ มีหน่วยเดียว ยอมๆ กิน อันดับแรกก็จัดการปอกเปลือกเลยเด้อจ้ะ ปอกเปลือกแล้วเราก็สิมาสับหมากม่วง นี่เบิ่งว่าเหี่ยวๆ จั่งซี้ก็ยังได้ยินเสียงป๊อกๆๆ อยู่เด้อ เริ่มสับเลยเด้อจ้า โอ้ย น้ำลายแตก ตอนพากย์กับตอนเฮ็ดคลิปนี่มันคนละรอบกันเด้อ อีตอนพากย์นี่บ่ ผ่านมาหลายมื้อแล้วอะนะ เห็นแล้วก็น้ำลายแตกอยากกินอีก เฮ็ดจั่งใด มะม่วงเบิดแค่นั้นเนาะจ้ะ สับมะม่วงแล้วแล้ว เราก็สิใส่มะเขือนำเด้อ มื้อนี้มีมะเขือไอ้อยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะ ระลึกได้ว่ามีมะเขือ มันใกล้สิแก่แล้วล่ะ เลยสิมาไอ้ตำใส่มะม่วง อียุงม่วงอิหยังสมคักสมแน่แท้บุ เราก็สิปาดมะเขือใส่จักสองหน่วยนะจ๊ะ ถ้าเป็นอยู่บ้านนะก็สิใส่มะเขือขื่น อันนี้มะเขือเปราะธรรมดา มันบ่ค่อยขื่น มะเขือขื่นมันจั่งเข้ากันเนาะ ตอนอยู่บ้านกินกับข้าวพู้นเด้อ ตำมะม่วงแหม แซ่บหลาย ตำมะม่วงกะสอกินกับข้าว ใส่หอมแดงนำเด้อจ้า บ่ใส่หลายดอก ใส่พอให้มันเป็นสีสัน นี่ สับแล้วแล้ว จัดการตำ ตำบักพริกกับน้ำตาลใส่กันเลยเด้อจ้ะ ตำพร้อมกันเลย พอบักพริกเพิ่นเริ่มแหลก เราก็สิใส่มะม่วงลงไป ตำให้เพิ่นเข้ากัน บ่ต้องแหลกแฮงจ้ะ ใส่เครื่องลงไปให้เบิดเลยเนี่ย จั่งซี้ล่ะ ตำให้มันพอแหลกๆ เข้าเนื้อจักหน่อย เราจั่งสิปรุงเด้อ ปรุงเราก็บ่มีหยังหลาย ใส่แค่น้ำปลาแดกคือเก่าจ้ะ น้ำปลาแดกวิเศษเนาะ ใส่อย่างเดียวก็แซ่บ ถ้าอันไผมักนัวก็ใส่ปลาทูลงอีกเด้อจ้า พอนัวๆ แต่อันนี้บ่ได้ใส่ นี่ขาดบ่ได้คือต่อนจ้า นี่ต่อนมาจากอรัญพู้นเด้อจ้า ต่อนอันนี้จ้ะ ต่อนข้ามปี หลายปีแล้วล่ะ ปลาแดกอันนี้แหม โอ้ย ซิมเบิ่งรสชาติ โอ้ย นัวบักคัก นัวนำปลาแดก หลังจากตำแล้วแล้ว เราก็สิกวาดใส่จานเลยเด้อจ้ะ นี่เป็นใด อยากนำละวา อ้างก่อน อ้างก่อน ตำแล้วแล้ว เราก็สิมากินให้เบิ่งเด้อ ปกติก็บ่ค่อยมักกินของส้มดอก แต่มื้อนี้อยาก นี่ คายเข้าคายออก ปึ๊บปึ๊บ จอมยุทธ มีพลังพร้อม โอ้ย แซ่บหลาย ส้มแข้ว กลืนน้ำลายนำบ่นี่ มีไผบ่นี่ โชว์สกิล ฉีกค่ะ ฉีก นี่ มีต่อนเดียวนี่แหละ ฉีก ฉีก ได้แซ่บ ดูดนิ้ว จวบจวบ แซ่บแท้เด้อ ปลาแดกต่อนนี้แหม กินเท่าใดก็บ่เบิด <laughs> นี่ ตักเข้าปาก มาเด้อจ้า ไผอยากส่วงก็ได้ น้ำลายแตก แซ่บเด้นี่นะ บ่แม่นว่าบ่แซ่บ กินผู้เดียวก็ได้ มะม่วงหน่วยเดียวกินเกือบบ่เบิดพู้นเด้อ คลิปในมื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า บ่มีหยังหลาย ก็สิมากินตำมะม่วงนี่แหละอ้าง สวัสดีจ้า